เนี่ยครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ เนี่ย ขึ้นจากฝั่งแล้วนะครับเนาะ เนี่ย ได้ประมาณนี้แหละครับ <laughs> ไป เนี่ย เรือขึ้นฝั่งแล้วเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ บรรยากาศเนาะครับเนาะ เพิ่นอยู่ในสวนยางนี่ครับ อยู่ในสวนยาง คืออยากหาอยากกิน เพิ่นก็ย่างลงไปห้วยไกลๆ เนาะครับเนาะ ไผไปหา ไผไปหา
ผู้จับขึ้น จับ ตายแล้วอันนั้นแหละ
ตายแล้ว ตายแต่ว่าก็ยังดีอยู่ มันบ่ทันอันนั้น ตายใหม่ๆ ยังอ่อนเหล
ให้จับเบิ่ง โธ่ ไอ้หลายโธ่ เป็นหยังคือจับบ่ได้
พี่ พี่ มาถ่าย ห่วย
ครับ
มาถ่ายเบิ่งสิ บ่อันนี้ว่าซั่น
บ่เป็นหยัง ยกขึ้นเบิ่งละม่วน
เด้อ สิยกให้เบิ่งเด้อ
นั่นครับ ตัวนี้บ่แม่นปลาไหลเลี้ยงเด้อครับเด้อ เพิ่นดักได้เพิ่นก็มาพักไว้เนาะครับเนาะ เวลาอยาก
เวลาอยากกินก็
อยากกินก็จับขึ้นมาเนาะครับเนาะ
กิน
เออ
มีคนมาโปรโมทให้
โอ้ อายุ
ปลาไหลธรรมชาติเด้อครับเด้อ บ่แม่นปลาไหลเลี้ยงเนาะครับ ดักได้เฮาก็เอามาปล่อยไว้ ดักได้เฮามาปล่อยไว้ เวลาเฮาอยากกินมันก็ง่ายตัวละครับ
มันก็สดนะ
เออ มันแบบมัน เอาเพิ่นคือจั่งนอนจั่งซี้
อิหยัง
นี่ตัวนี้ไหม
โอ้ มันเล่นน้ำ
โอ้ เล่นน้ำ
ตุนอยู่ของคุณที่หลาย
เนี่ย อยากกินก็มาหาเพิ่นได้เด้อครับเด้อ <laughs> มาหาเพิ่นได้อยู่โนนโฮมเนาะครับเนาะ ผู้ใดอยากกินปลาไหล แบ่งพี่แบ่งน้องกินนั่นล่ะว่า
โอ้ย เบิ่ง พอสิเบิ่งมันเป็นหยังเนี่ย โอ้ย มันเป็นอีหยังบ่
<laughs>
โอ้ย
ลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามลุงใหญ่ด้วยครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ